เสือขาวนี่น่ากลัวมากนะ ถ้าเราเจอในป่าเนี่ย เสร็จแน่
หลามกัน
ฮะ ฉลามเหรอ ไปดูเต่ายักษ์ก่อนเนี่ย เต่ายักษ์ใช่ไหม
เราคือกัน
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง สวนสัตว์เชียงใหม่คะนะคะ
พร้อมยัง ไปดูโชว์ปลาโลมา
ฮะ ไปดูโชว์ด้วยเหรอคะ ใช่เหรอ มีเหรอ
มันไม่มี
ว้าว
แต่ แต่ถ้าไปจันทบุรีตอนที่ตอนที่เรารอคิวมันก็จะมีโชว์
โอ้อันนั้นคนละที่กันเนาะ นี่เราไปสวนสัตว์เชียงใหม่เนาะ อ่า
แล้วก็ ครูฝึกเขาก็จะมีอันนี้ด้วยนะ เขาจะมีชูชีพให้เราด้วย
ไป
มี
มาเลย
มีห่วงยาง สี่
โอ้โห
มีลูกกระเป๋า ฝาแฝดอ่ะ
ไปกัน ไปกัน
กลับไปกลางบ้านที่ครูตามอ่ะ ถนนโล่งกว่าป้าเหยียบไป เอาเซ
เราใช้เวลานานไหมคะลูกไปถึงอ่ะ นานไหม ไม่รู้
ไม่
โอ้อันนี้คณะขับรถ วับเข้ามาในมอชอเหรอลูก มาทางลัดใช่ไหม แล้วก็มาโผล่ออกตรงนี้เลย ก็จะถึงสวนสัตว์เชียงใหม่ อ่าวัดอุณหภูมิ อ่าคณะเอามือให้พี่เขาด้วยค่ะ คณะยื่นมือเร็ว หันนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ท่านเข้าสู่
อยู่กับหมีแพนด้ายักษ์เหรอคะ
เพื่อความปลอดภัยของท่านและแขกรับเชิญ
นั่งเลยเหรอลุกขึ้นดีกว่า ลุกนั่งบนแขนลูก
ภายใต้สถานการณ์โควิดสิบเก้า
ลุกขึ้นลูก
เราขอความร่วมมือนักเดินทางทุกท่าน
อืมนั่งบนแขนเออ
ลงทะเบียนไทยชนะที่จุดลงทะเบียนก่อนนะคะ
โอ้โห
สวนสัตว์เชียงใหม่
โอเค โอเคไปไปได้
ยินดีให้บริการแขกทุกท่าน ขอบคุณค่ะ
ไปต่อที่อื่นได้ ก็ เอารถเข้าไม่ได้แล้วนะครับ เป็นรถราง เอ้า เอารถเข้าได้เหรอ
ของไหม
เออ
อ๋อเอารถไปจอดเฉยๆเฮ้ยเอาบัตรยื่นให้พี่เขา
อ๋อโอเค
บัตรเมื่อกี้ ticket อยู่ไหน
อยู่ที่จริงไง
ไม่
ก็เองรับตังค์ทอนมา
เอาไม่มีใครเอาบัตร
จ่ายตังค์ไม่เอาบัตรมา <laughs> เอาแต่เงินทอนมา ไม่เอาบัตรมา โอ้โห คณะเกือบไม่ได้เข้าแล้วนะคะเนี่ย คณะขา เกือบไม่ได้เข้าแล้วนะไม่มีบัตรเนี่ย ไป ไปเลยค่ะ ไปดูตรงช้างนู่นสิลูก ทางเข้ามาก็จะมีช้างเลยนะ ช้างพ่นน้ำเยอะแยะเลยลูก อ้าวคณะไปวิ่งไปดูดิดูช้างดิลูกไป เร็วไปเลย ช้างเนี่ยช้างพ่นน้ำมาลูก เพราะว่าหน้าร้อนไง เราก็ต้องเอาช้างมาพ่นน้ำแต่คณะ คณะต้องใส่หมวกหน่อยค่ะ ใส่หมวกหน่อยลูก แล้วก็ใส่หน้ากากให้ดีๆค่ะลูก มาลูก ร้อนเหรอ ไประวังระวังระวัง ระวังค่ะ คณะต้องเดินแบบผลัดแผลผลัดแผงผลัดแผงถ้าไม่งั้นไม่ใช่เด็กหญิงคณะ เสือขาวนี่น่ากลัวมากนะ ถ้าเราเจอในป่าเนี่ย เสร็จแน่ ใช่ไหมคะ
ใช่
ต้องระวังมากๆเลยนะ
ใช่ ถ้า
อุ้ย
ถ้า ถ้าตกในนี้มาแล้วและ และและเสือมันมากิน
ถ้าตกไปเราโดนกินแน่ๆลูก
ใช่
เนี่ย ตัวนี้มากินเราแน่เนี่ย
ไป
อ๋อ เมื่อกี้สิงโตขาวนะลูก ไม่ใช่เสือนะ เมื่อกี้เป็นสิงโตนะลูก ตัวเมียเนี่ย โอ้เป็นสิงโตเผือก มีจระเข้ด้วย เอ๊ะป้าเหมือนว่าคณะเคยมาขี่นะจระเข้ตัวเนี้ย เฮ้ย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 จระเข้งับหัว เฮ้ยเฮ้ยแสดงกัน ไหน
บ้านเราไม่ทำนี้หรอก
โอ้โห เต่ายักษ์เหรอ เต่า เต่ายักษ์เหรอลูกคณะ เนี่ยคณะดูดิ เต่าตัวเบ้อเร่อเลย ฮะ
เข้าบ้านเราเลยอ่ะ
เต่าตัวใหญ่กว่าคณะอีกเนี่ย กินคณะได้เลยนะเนี่ย
โอ้ขนาดขนาดต่อที่ว่า
คณะขี่จระเข้หน่อยดิลูก เนี่ยลูกขี่จระเข้หน่อย
ขนาดต่อ
เร็ว ระวังระวังนะ ระวังหันมากัดนะ เอาขี่เลยลูก
นี่ไงขนาด
ขี่จระเข้เลย
เป็นตัว
เอ้าเหรอคะ โอ้ดูดูเฮียแซลมอนดิ โอ้โห โอ้โห ยืนบนจระเข้ด้วย เอ้าคณะคณะทำไง คณะไปจับตรงปากกล้าไหม จับตรงปากจระเข้กล้าไหมคะ ระวังงับลงมานะ เอา เอา เอาแสดงโชว์ เอาหัว เอาหัวใส่ปาก
มันเป็นของปลอ
<laughs> เอามันเป็นของปลอมเหรอ
ม
นี่ดูเฮียแซลมอนโชว์ โอ้โห โชว์ โอ้โห โอ้โห คณะขี่ โอ้โหโอ้ยขี่ดีๆลูก ขึ้นไปขี่ดีๆได้
ไม่ต้องขี่หรอก
ขี่ดีๆ ขี่ดีๆลูก โอ้โห โอ้โห จับไว้ จับไว้ จับไว้นะ จับไว้นะ
จับแค่ไว้
โอ้โห คณะโชว์ขี่จระเข้
โอ๊ย อะไรอ่ะ
ไหนลูก
อะไรมันลอยมา
พญานาคลูก พญานาคลูก
ทำไมมันลอยมา
เออเป็นรูปปั้นนะลูก อ่ะไปไปไปข้างในดีกว่า ไปดูเต่ายักษ์ดิ
ไม่ไม่ไม่เราจะไปดู
น่าพาเด็กๆมามากเลยมีปลาเยอะแยะเลยนะ เนี่ยคณะเห็นไหมมีปลา กระเบนมีเต่าเนี่ยลอยเนี่ย โอ้โหตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากโอ้โหเอ้านางเงือกเอ้าโอ้โหนางเงือกไหนนางเงือกคณะมายืนโอ้โห นางเงือกตัวสั้นมากไปถ่ายกับปลาหมึกปลาหมึกยักษ์ก็มีลูกนี่คณะปลาหมึกยักษ์ ไปเร็ว ปลาหมึกยักษ์ โอ้โห ตัวใหญ่มาก อุ้ย
คณะเข้ามาเร็วในนี้ในนั้นสวยมาก
เอาไปเร็วไปลูกไป เข้ามาก็เหมือนกับอยู่ในถ้ำเลยนะ แล้วก็มีพันธุ์ปลาต่างๆให้ดูนะอันนี้ปลาอะไรอะ หาไม่เจอเลยนะ อ๋อไม่ใช่นี่ไงปลากัด ปลากัด ปลาบู่ทราย แต่เอาจริงๆ คือมองไม่เห็นเลยนะ มองไม่เห็น กุ้งเคฟิชอ๋ออยู่นี่ไง แน่ๆอันนี้คือกุ้งกล้ามแดงนะจริงๆแล้วอะ แล้วก็มาต่อกันด้วยนี่น่าจะเป็นตู้พันไม้น้ำนะโอ้โหยาวแล้วก็สวยมากเลย สวยนะ นี่ถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านนี่คือ หืม แต่ตู้ใหญ่มาก โอ้ตู้ปลายักษ์เหรอคะนะ โอ้โหเอ้า ปลาไหลทำไมตายเหรอเนี่ย หรือว่ายังไง อุ้ยจริงๆเหรอลูกตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้สงสัยตัวนี้น่าจะน่าจะ ดูจากตาแล้วน่าจะใกล้อวสานแล้วแต่ยังหายใจอยู่นะ ยังหายใจอยู่เนี่ยเพื่อนก็มาดูเป็นห่วงเนี่ย เนี่ยเพื่อนก็มาดูเนี่ย โอ้โหตู้ปลาตัวนี้ตู้ใหญ่มากนะ แต่เจ้าปลาไหลตัวนี้น่าจะ น่าจะใกล้แล้วล่ะนะโชคดีนะลูก ว้าว นี่เด็กหญิงคณะก็ตื่นเต้นมากไหนลูกอันนี้ปลาอะไรลูกคณะเนี่ยปลาท้องโต ปลาฉลามหรือเปล่าลูก
ปะเฮ้ยเฮ้ยมาดูเร็วไป
โอ้โห ตู้ปลาที่นี่คือตู้ใหญ่เท่าตัวเลย สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ ปลาก็ตัวใหญ่มากเนาะ คะ ไหนปลาอะไรลูก เนี่ยคณะปลาปลาท้องโตเนี่ย โอ้โหตามไม่ทันนะ เราตาม อันนี้ก็เป็นตู้เขาเรียกว่าตู้กลมตรงเสาสวยจังเลย สวยนะ อื ม คณะคณะมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยค่ะ ข้างหลังคณะเป็นปลาสวยมากเลย โอ้โหคณะลองหันไปดูซิสวยไหม โอ้โหสวยมากลูก สวยนะโอ้โหปลาสวย อ่าเฮียแซลมอนไปดูตรงอื่นละโอ้โหดูดิดูดิ สวยมาก กระเบนลูกปลากระเบนสีดำเนี่ยคณะคณะมายืนตรงปลาไหลตรงนี้เร็วเนี่ยปลาไหลเนี่ย อุ้ยน่าตัวยาวมากเอ้าลงไปแล้ว เอ้าลงไปแล้วมองไม่เห็นละ อุ้ยเห็นแต่หาง อุ้ยเห็นแต่หางโผล่มาหาคณะ อุ้ยคณะปลากระเบนมานี่แล้วลูกนี่ปลากระเบนคณะนี่คณะนี่ ไปไปหาเฮียแซลมอนไป อืมก็สวยมากเลยนะ มาในซูอควาเรียมนี่ถือว่าสวยมากๆเลยนะคุ้ม คุ้มนะแนะนำให้ให้มาเลยซูอควาเรียมเชียงใหม่เนาะ อืมก็ สวยอ่ะแต่ละที่ก็สวย มีอะไรแปลกๆให้เราดูเต็มไปหมดเลย ปลา ปลาป้องอ้อยนะ คณะมาดูสิเนี่ยเจ็กจิ้งไข่เนี่ย
มา แล้ว
นี่คือตัวอะไรลูก
ไม่รู้
งูเขียว งูเขียวลูก อันนี้เหรออันนี้คือนี่ลูกอยู่ในโถลูกลูกเห็นไหม อันนี้คืองูหลึกงูหลามมั้ง
ไม่อันนี้มันคือจิ้งจกที่
พยายามปีนนะคณะก็พยายามปีนอ่ะเห็นไหมลูก
ไหม
เห็นไหมอ่ะให้หมาม่าอุ้ม
อันนี้คือจิ้งจกที่ตอนที่มันกินอ่ะมันจะเก็บ
อ่ะคณะดู
หางมันก็จะอ้วนขึ้นเรื่อยๆ
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ตัวตุ๊กแกลูกตัวตุ๊กแก
หนอนลูก ตัวหนอนตัวหนอนเขาให้ ตุ๊กแกกินลูก
ใช่ โอ้โห สวยนะสวย โอ้โหนี่ปลาอะไรลูก ปลาการ์ตูน ใช่ อันนี้คือปลาอะไรลูกโอ้โหอยู่ในหอเอ็น อยู่ในหอเอ็นพิซซ่านะสวยจังเลย อันนี้ก็คือปลาการ์ตูนเหมือนกันลูก โอ้โหคณะตื่นเต้นมาก อุ้ย อย่าไม่ คณะอย่ากรี๊ดเสียงดังลูก สวยไหมปะการังลูกอันนี้คณะเนี่ยเนี่ยนี่ตัวปิงทะเลลูกปิงทะเล
ปิงทะเล
โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยเหรอลูก โอ้โห เนี่ยคะน้าดูดิดูคะน้าดูปลาดาวตัวนี้ดิ เนี่ย ขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ย มามาเดี๋ยวปลาอุ้มมา นี่ลูกมาดูนี่มา ต่อให้คะน้าอยู่ไกลขนาดไหน เราก็จะได้ยินเสียง เสียงดังมาก เพราะว่าเขาตื่นเต้นมาก ก็โอ้โห สวยนะ แต่ละบ่อเนี่ยปลาการ์ตูนสีดำแต่แอบอยู่นะนั่นแอบอยู่ อันนี้คือปลาวัวปิกัสโซนะ ตลกมาก สวยมาก เราก็จะเข้าสู่อุโมงค์อควาเรียมแล้วนะ ว้าว คะน้า คะน้า เนี่ย ปลาช่อนที่คะน้ากินน่ะ ใช่ไหมลูก หืม ไปแล้ว โอ้โห หิวน้ำมานี่ลูกมา มา หิวน้ำมานี่ลูก เดี๋ยวค่ะ อย่า อย่าวิ่ง อย่าวิ่งลูก อ้าว หิวน้ำเหรอคะ อ้าว ค่ะ ดื่มนะ ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ โอ้โห เอาให้เฮียด้วยลูก โอ้โห หิวน้ำมาก หิวน้ำมาก ระหว่างที่คณะกินน้ำก็ปลาก็ว่ายรอบๆคณะนะเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะ เนี่ย เนี่ย เราอยู่ในอุโมงค์นะ ข้างบนก็เป็นน้ำ
ติดตามต่อใน อี พี สอง เราจะพาไปลุยดงฝูงปลาฉลาม ตามมากันเลยนะครับ